ชัยชนะที่หอมหวานทำให้แปงกลับเข้าสู่ห้อง gift อีกครั้ง และการที่พวกเขาขาดการเรียนในคลาส gift การพัฒนาศักยภาพพวกเขาก็ไม่ลดลงเลย มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับ FB The Series กับเรื่อง The Gifted Season 2 EP ที่ 4 เช่นเคยนะครับ หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้ง fanpage Facebook และ Instagram งั้นเรามาดูกับการเรียนคลาส gift กี่ครั้งในโรงเรียนฤทธาวิทยาคม พวกของแปงได้เข้ามาถึงห้อง gift ชั้นปีที่ 6 พวกเขาข้ามขั้นปีที่ 5 มาได้ ดังจากได้พัฒนาศักยภาพด้วยตนเอง และในการนี้ครูปอมจะอาสาให้พวกเขาพัฒนาศักยภาพอย่างขีดสุด plus ultra เพื่อเตรียมการในการเข้าสู่มหาวิทยาลัย ถ้าหากไม่พัฒนาตอนนี้ ในอนาคตภายภาคหน้าศักยภาพของพวกเขาอาจจะลดน้อยถอยลง หรืออาจจะหายไปเลย นี่เป็นปีสุดท้ายของพวกเขาในโรงเรียนฤทธาวิทยาคม และการพบเจอกับครูปอมครั้งนี้ คงจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เรียนรวม เพราะว่าหลังจากนี้พวกเขาต้องมาเข้าเรียนกับครูปอมตัวต่อตัว เพื่อรายงานศักยภาพอย่างต่อเนื่อง ตัดภาพมาเด็กม.4 และเด็กม.5 ได้มีการประกาศชื่อว่าใครสามารถเข้าห้อง gift ได้ไหม และคนที่สอบว่าระดับเข้ามาได้ก็มีมากมาย แน่นอนตัวเต็งอย่างไทม์เครส และเติร์ดสามารถผ่านการสอบวัดระดับ และเตรียมพร้อมสำหรับการเรียนห้อง gift ครั้งแรกของพวกเขาตัดภาพมาที่ครูดาลิน เธอได้เข้าพบกับรัฐมนตรีกระทรวง เพื่อไปรับคำด่า สาเหตุก็เพราะว่าเธอทำสารเคมีสำคัญหายไปเกือบ 2 สัปดาห์แล้วหาไม่เจอ ถ้ายังหาไม่เจอแล้วก็อาจจะเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นมาได้ เนื่องจากสารตัวนั้นมันอันตรายมาก กลับมาดูที่เวฟ เขาก็โวยวาย การนี้พวกเขาไม่มีห้องส่วนตัวไม่มีโต๊ะทำงาน ความเท่าเทียมนี่แม่งดีชิบหาย เวฟได้บ่นออกมา แบงก็บอกให้เขาปรับตัว และขอให้เขาช่วยหาข้อมูลศักยภาพของรุ่นน้อง เนื่องจากเขาสงสัยว่านักเรียนห้อง gift ไม่เคยมีกิจกรรมร่วมกันเลย เรียนแค่ปีเดียวชั้นม.4 ม.5 ม.6 ก็แยกย้ายกัน หรืออาจจะเป็นเพราะว่าผอ.ไม่อยากให้เราเป็นปึกแผ่นเดียวกัน เพราะว่ากลัวการกบฏโอมก็บอกว่าไม่ใช่หรอก เพื่อการให้รุ่นพี่ไม่จีบรุ่นน้องไงล่ะ แต่ถึงกันนั้นตอนนี้เพื่อนๆในกลุ่มพวกเขาไม่มีใครที่มีกระจิตกระใจจะสู้เพราะทุกคนเตรียมตัวที่จะ move on เพื่อไปเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย แต่ถึงกระนั้นแปงก็อยากรู้ว่ารุ่นน้องมีศักยภาพอะไรกันบ้าง ซึ่งตอนนี้รุ่นน้องห้อง gift แต่ละคนก็ต่างโดดเด่นศักยภาพมากมาย คลื่นใหม่ไฟแรง ต่างสนุกกับศักยภาพใหม่ที่ตนมี ไม่ว่าจะเป็นไทม์ที่เขาอาสาเป็นคนดี ช่วยหาของหายทั่วโรงเรียนทำคะแนนต่อสาวๆมากมาย แต่ไทม์ยังไม่ใช่คนที่โดดเด่นมากที่สุด คนที่มีศักยภาพโดดเด่นมากที่สุดนั่นก็คือเติร์ดเติร์ดสามารถขโมยข้อมูลในสมองของคนอื่นได้ ถ้าเปรียบเทียบสมองคนเหมือนคอมพิวเตอร์ เขาก็สามารถแฮกมันออกมาได้ข้อมูล แต่ถึงกระนั้นก็มีเงื่อนไข เขาต้องใช้คำถามในการกระตุ้นและต้องเป็น keyword ที่ชัดเจนเพื่อชี้นำไปยังคำตอบอย่างถูกต้องและเติร์ดก็ดัดแปลงศักยภาพนั้นในการทำหน้าที่กรรมการนักเรียนใครที่ทำผิดและโดนเติร์ดจับได้แน่นอนคนคนนั้นไม่สามารถปิดบังความคิดให้เติร์ดรับทราบหากเขาใช้ keyword ที่ตรงตัวมีคนที่เด่นที่สุดและก็ต้องมีคนที่ด้อยที่สุดคนคนนั้นก็คือเกรซเป็นคนเดียวที่ยังไม่เจอศักยภาพเพื่อนๆก็ต่างคอยช่วยถามเธอว่าเธอชอบอะไรเด่นด้านไหนและอย่างที่เกรซเองเคยบอกเธอก็เหมือนเป็ดน้อยทำอะไรได้หลายอย่างแต่ก็ไม่เด่นอะไรสักอย่างทำให้เธอได้รับแรงกดดันไม่ว่าจะเป็นจากเพื่อนร่วมชั้นเรียนหรือแม้จากครูปอมเองทั้งห้องคงจะมีแค่คนเดียวที่คอยให้กำลังใจเธอและให้ข้อแนะนำนั่นก็คือไทม์แต่คนที่ขวางโลกอย่างเติร์ดก็พยายามกดดันเกรซอยู่เสมอแต่ถึงแม้เขาจะนิสัยเสียศักยภาพของเขาช่างโดดเด่นจนไปติดตาผู้หญิงคนหนึ่งครูดาลินดูเหมือนว่าจะสนใจศักยภาพของเติร์ดเลยเรียกเติร์ดไปเข้าพบขั้นแรกแน่นอนครูดาลินเริ่มเกลี้ยกล่อมเยินยอเติร์ดว่าเติร์ดนี่เก่งจริงๆเรียนทั้งคลาส gift และยังไม่ละทิ้งหน้าที่สารวัตรนักเรียนแต่เติร์ดก็ไม่หลงไหลถามครูไปตามตรงว่ามีอะไรจะคุยกับผมครูดาลินเลยเข้าประเด็นเธอมีสิ่งของสิ่งหนึ่งอยากให้เติร์ดช่วยหาแต่เติร์ดก็สงสัยว่าทำไมต้องให้เขาช่วยครูพอจะรู้ใช่ไหมครับว่ามีเด็กคนหนึ่งที่มีศักยภาพด้านนี้มากกว่าเขาครูดาลินเลยบอกว่าเธอไว้ใจเติร์ดแต่เติร์ดก็ต้องขออนุญาตครูปอมก่อนครูดาลินก็สั่งห้ามเรื่องนี้ครูปอมจะรู้ไม่ได้เด็ดขาดครูไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่ด้วยเหตุนี้เติร์ดฉลาดพอที่จะปฏิเสธเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่ต้องหาคืออะไรและผมก็ไม่อยากไปยุ่งกับเรื่องที่คลุมเครือผมไม่ชอบและเขาก็เลือกที่จะเดินหนีในเวลาต่อมากลุ่มเด็กกิฟต์รุ่นใหม่ได้มาตรวจสุขภาพตามมาตรการของโรงเรียนระหว่างรอนักเรียนทั้งหมดก็ได้พูดคุยกันว่าอีกไม่นานพวกเขาต้องเลือกหัวหน้าห้องแต่จะบอกว่าเป็นการเลือกเองก็กระไรอยู่พวกเขาได้แค่เสนอชื่อและให้ผอ.เป็นคนตัดสินใจแน่นอนว่าเกรซไม่ชอบเพราะว่านี่ไม่ใช่ระบบประชาธิปไตยเติร์ดได้ยินดังนั้นเลยแซะเกรซว่าแกก็คิดเหมือนไทม์นะสิเกรซก็ไม่พอใจหันกลับไปหาเติร์ดบอกว่าคนบางคนถ้าอยากให้เพื่อนคุยด้วยก็ไม่จำเป็นต้องกวนตีนเพื่อเรียกร้องความสนใจหรอกเกรซเริ่มมีปัญหากับเติร์ดแต่ไทม์ก็บอกให้ทั้งคู่ใจเย็นอย่ามีเรื่องกันดิและพยาบาลก็เรียกนักเรียนทุกคนไปตรวจร่างกายเริ่มต้นด้วยการเจาะเลือดนักเรียนแต่ละคนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีและพอถึงคิวของเกสคุณหมอกำลังจะลงเข็มบนผิวหนังของเธอจู่ๆเธอก็มีอาการแปลกๆตัวสั่นไปทั้งตัวและใช้มือปัดเข็มนั้นทิ้งไปเธอมีอาการวิงเวียนศีรษะไทม์เห็นท่าไม่ดีเลยพาเธอออกมาจากที่นั่นและพาเธอไปพักผ่อนณห้องพยาบาลเมื่อเสร็จธุระแล้วไทม์ก็ขอตัวและเจอกันในห้องกิฟต์เกรซก็บอกว่าเธอไม่อยากไปที่นั่นเลยไหนๆก็ป่วยแล้วขออยู่ยาวเลยละกันไทม์ก็ได้คิดเอะใจที่เธอไม่ยอมไปคลาสกิฟต์เพราะไม่อยากไปเจอกับเธอใช่ไหมเขาชอบพูดแซะเธอแกล้งเธออยู่เสมอเกรซก็ตอบว่าเปล่าคือฉันคิดว่าทุกคนในห้องกิฟต์ต่างรู้ว่าตัวเองจะทำอะไร ในการใช้ศักยภาพเติร์ดเมื่อศักยภาพตื่นขึ้นก็ทำตัวเป็นตำรวจถามคนอื่นไปเรื่อยเพื่อเอาผิดส่วนนายก็หาของให้คนทั่วโรงเรียนแต่ละคนดูเหมือนว่าตื่นเช้ามาก็รู้ว่าตนจะทำอะไรแต่ฉันสิฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำอะไรตื่นมาทุกเช้าก็ไร้เป้าหมายบางทีฉันก็คิดว่าฉันไม่เหมาะกับการอยู่ห้องกิฟต์ไทม์ก็ช่วยปลอบใจไม่หรอกคนอย่างเธอเก่งจะตายจำวันที่เธอพาเราบุกเข้าห้องปกครองได้ไหมนั่นก็เป็นตัวยืนยันได้เลยว่าเธอเหมาะกับคลาสกิฟต์มากแค่ไหนเพราะว่าแต่ละคนนั้นอยู่แต่ในกรอบแต่เธอทะลุกรอบอยู่เป็นประจำเพราะเธอสามารถคิดในสิ่งที่เราคิดไม่ได้คนที่ไม่มีกรอบอย่างเธอนี่แหละคือคนอัจฉริยะมันไม่สำคัญหรอกว่าศักยภาพของเธอคืออะไรหรือจะตื่นมาตอนไหนแค่เธอเป็นตัวของตัวเองแค่นี้เธอก็โคตรพิเศษแล้วและดูเหมือนว่าคำพูดของไทม์จะปลุกใจของเกสขึ้นมาได้และก็ถึงเวลาที่พวกเขาต้องเข้าคลาสกิฟต์และในวันนี้ครูปอมก็บอกให้ทุกคนเสนอชื่อคนที่จะได้เป็นหัวหน้าห้องคนแรกที่มีชื่อนั้นก็คือไทม์และไทม์ก็เสนอพี่เติร์ดและเกรซก็เป็นคนที่เข้าห้องสายเช่นเคยอาจารย์ก็พยายามบอกเธอว่าขอให้เกรซช่วยมีส่วนร่วมในคลาสนี้มากหน่อยได้ไหมเกรซได้แต่นั่งเซ็งนั่งทบทวนคำพูดที่ไทม์บอกเธอและเธอก็ยกมือขึ้นเพราะเธอคิดออกแล้วว่าจะเสนอชื่อใครเธอขอเสนอชื่อตัวเองคนทั้งห้องก็โห่ร้องไทม์ก็หันไปแซะเธอเสนอชื่อตัวเองและรู้หรือยังว่าศักยภาพของเธอคืออะไรเกรซก็ให้เหตุผลว่าจากการที่หนูได้สังเกตเพื่อนๆทำให้เธอสามารถวิเคราะห์และหาแนวทางในการพัฒนาศักยภาพให้กับเพื่อนๆทุกคนอย่างเช่นโอเป็นคนที่จำทั้งภาพและกดตัวอักษรได้แม่นมากโอมควรจะลบมันไปบ้างเพื่อประหยัดเซลล์สมองหรือไทม์เองหนูคิดว่าเขาควรศึกษาผังเมืองหรือแผนที่ให้มากขึ้นมากกว่านี้จะได้สามารถใช้ศักยภาพอย่างเชี่ยวชาญแทนที่ครูจะเลือกคนที่โดดเด่นมากที่สุดในห้องทำไมครูไม่เลือกคนที่จะช่วยครูในการพัฒนาห้องนี้ล่ะคะและดูเหมือนว่าแนวคิดนั้นครูปอมจะชอบรวมถึงเพื่อนในห้องด้วยยกเว้นคนเดียวนั่นก็คือเติร์ดในค่ำคืนนั้นเติร์ดก็ทำหน้าที่กรรมการนักเรียนปกติเดินตรวจสอบความเรียบร้อยในโรงเรียนและได้เจอครูดาลินที่มาดักรอพบเขาครูดาลินบอกว่าชื่อของเธอในการเลือกหัวหน้าห้องส่งไปถึงมือผอ.แล้วนะและดูเหมือนว่าครูดาลินจะคุยอะไรบางอย่างทำให้วันต่อมาเติร์ดได้ไปหาข้อมูลว่าใครขโมยของจากห้องครูดาลินเริ่มจากคนที่เขาสงสัยและเมื่อใช้ศักยภาพของเขาถามข้อมูลว่าใครเป็นคนขโมยของของครูดาลินภาพที่เขาได้เห็นนั่นก็คือเข็มกลัดของนักเรียนห้องกิฟต์เขาเลยมาหาไทม์มาขอคุยกับไทม์ไปคุยกับกูหน่อยเมื่อสบโอกาสอยู่2 ต่อ 2เติร์ดก็ได้ถามกับไทม์ว่ามึงรู้เรื่องอะไรไหมที่นักเรียนห้องกิฟต์รุ่นที่15ขโมยของจากตู้เซฟของครูดาลินไทม์ก็ตอบว่าไม่รู้ในเมื่อถามดีๆไม่ตอบเติร์ดเลยใช้ศักยภาพของเขาเพื่อเจาะเข้าไปในสมองของเติร์ดถามว่าพวกรุ่นพี่รุ่น15ทำอะไรไว้บ้างและเขาก็ได้เห็นว่าไทม์นั้นชอบไปป้วนเปี้ยนอยู่ร่วมกันกับรุ่นพี่รุ่น15เขาก็ได้ถามต่อว่าของอยู่ที่ไหน แต่เกรซได้มาห้ามเติบเอาไว้เพราะดูอาการของไทม์เริ่มไม่ดีและไทม์ก็มีอาการปวดหัวอย่างรุนแรงจนล้มกองไปกับพื้นอาการของไทม์ทรุดหนักปวดหัวอย่างมากคุณหมอเลยจ่ายยานอนหลับทำให้เขาหลับไปเพื่อลดความเจ็บป่วยผอ.เครียดเป็นอย่างมากเลยขอให้ครูปอมตรวจสุขภาพนักเรียนห้องกิฟต์ทุกคนสแกนสมองด้วยและครูดารินก็มีพิรุธผอ.เลยถามกับครูดารินว่าแน่ใจนะว่าไม่มีอะไรปิดบังผมตัดภาพมายังนักเรียนห้องกิฟต์ทุกระดับชั้นได้มารวมตัวกันเพื่อตรวจสุขภาพเติร์ดก็มีอาการเครียดเป็นอย่างมากแปงก็สังเกตเห็นเลยถามกับเติร์ดว่าน้องเป็นอะไรหรือเปล่าและเกรซก็เดินมาบ่นเป็นไงบ้างล่ะเครียดหรอเครียดจนทำให้เพื่อนเป็นอย่างนั้นเติร์ดก็ปฏิเสธว่ากูไม่ได้ทำอะไรไปสักหน่อยเกรซก็สวนกลับทันควันไม่ทำอะไรนายใช้ศักยภาพกับไทม์มากเกินไปจนเขาอาการทรุดหนักและครูดารินก็เดินออกมาเติร์ดเลยหันไปถามครูดารินว่างานนี้ผมไม่เกี่ยวครูให้ผมไปถามกับเจว่ามันขโมยของไปให้นักเรียนรุ่น15หรือเปล่าผมก็ไปสืบจากไทม์มันเลยมีอาการอย่างนั้นผมไม่เกี่ยวใช่ไหมผมไม่เกี่ยวใช่ไหมครูครูยืนยันให้ผมได้ครูดารินก็บอกให้เขาเงียบอย่าพูดเรื่องนี้ออกมานะเข้าใจไหมและครูดารินก็เดินหนีไปด้วยอาการเคร่งเครียดที่ให้เติร์ดต้องรับผลกรรมต่อไปครูดารินเมื่อกลับมาที่ห้องเธอก็เครียดเป็นอย่างมากไม่รู้จะทำอะไรแต่ที่แน่ๆเธอต้องทำลายหลักฐานเธอได้ทำลายโน้ตบุ๊กในห้องส่วนตัวของเธอตัดภาพมาที่แปงเขาได้ไปถามกับครูปอมว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องตรวจสุขภาพด้วยเราเพิ่งตรวจเมื่อ2วันที่แล้วอย่าบอกนะว่าเกิดเรื่องร้ายกับไทม์และครูปอมก็เลือกที่จะไม่ตอบและจังหวะนั้นมีเจ้าหน้าที่โรงเรียนคนหนึ่งมาตามให้แปงไปพบกับครูดารินเมื่อได้เจอครูดารินก็เข้าเรื่องอย่างเร่งด่วนถามกับแปงว่า Nix 88 เธอกับเพื่อนๆเอาไปใช่ไหมแปงก็ทำหน้าเวอร์ What happened ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่มันเรื่องอะไรครูดารินก็พูดต่อครูรู้ว่าเธอชอบทำเรื่องผิดแต่ครูก็ชื่นชมในสิ่งที่พวกเธอทำมันเป็นแปลงโรงเรียนนี้ได้แต่การที่เธอขโมยของจากครูภัยมันเกินไปนะแต่แปงก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนี่มันเรื่องอะไรครูดารินก็ขอให้แปงบอกมาเถอะถ้ามีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นครูจะได้ช่วยรับมือการที่เธอขโมย Nix 88 ไปมันอันตรายมากแค่ไหนแปงก็ยังยืนยันว่าผมไม่รู้ก็บอกผมไม่รู้ครูดารินก็พูดต่อก็ได้ไม่บอกก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าครูมีหลักฐานเธอไม่รอดแน่และท้ายที่สุดแปงก็ไม่รู้เหมือนกันว่านี่มันเรื่องอะไรแต่ที่แน่ๆเขาได้รวมพลเพื่อนๆเพื่อมาถกคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับโรงเรียนทำไมต้องเรียกตรวจสุขภาพและถ้ามันเป็นอย่างที่แปงบอกมาแสดงว่าทางผู้ใหญ่มีอะไรปิดบังทั้งกลุ่มได้แต่นึกคิดเวฟก็บอกถ้านึกพรรณนาไปก็ไม่ได้ประโยชน์เพราะเขาตอนนี้กำลังเปิดกล้องวงจรปิดและได้รู้ว่าครูดารินนำอะไรบางอย่างไปทิ้งตัดภาพมาที่เครสเธอได้เดินไปหาเติร์ดเพราะว่าสังเกตอาการเติร์ดนั้นเครียดไปอย่างมากแต่ครั้งนี้เธอไม่ได้มาบ่นก็จริงที่เธอนั้นโกรธแต่ก็ให้อภัยแล้วเติร์ดก็งงมันง่ายขนาดนั้นเลยหรอเกรซก็ตอบว่าใช่นายก็หัดให้อภัยคนอื่นบ้างก็ได้นะจะได้ไม่ต้องไปไล่จับคนทั่วโรงเรียนแต่ถ้าลองกลับมาคิดดูดีๆบางทีเติร์ดอาจจะไม่ผิดก็ได้มันน่าแปลกมากที่ทางโรงเรียนเรียกทุกคนมาตรวจสุขภาพข้อสงสัยยังเป็นปัญหา ตัดภาพมาที่กลุ่มของแปงพวกเขาได้นำบางสิ่งที่ครูดารินนำไปทิ้งซึ่งมันก็คือโน้ตบุ๊กที่เธอทำลายแต่แน่นอนศักยภาพของเวฟสามารถเปิดมันได้ถึงแม้โน้ตบุ๊กจะพังไม่เป็นท่าโอมก็ตกใจเชี่ยแกเรียนจบเลยนะเวฟก็แกได้ค้นเจอขีดจำกัดของศักยภาพของแกแล้วแต่เวฟก็ตอบว่าไม่เขาไม่รู้สึกว่านี่คือขีดจำกัดของเขาเลยมันยังสบายด้วยซ้ำพวกแกจะค้นหาขีดจำกัดของพวกแกก็แล้วแต่แต่ฉันเจอสิ่งที่พวกแกตามหาแล้วนั่นก็คือไอ้ Next 88 มันคืออะไรเขาได้สั่งเครื่องปริ้นและปริ้นมาออกมาและคนที่ได้อ่านข้อมูลนั้นและเข้าใจเป็นคนแรกคือปุณเขาเลยสรุปให้กับเพื่อนๆฟังว่าสิ่งนี้มันเป็นไวรัสตระกูลเดียวกับอินเทอโรไวรัสที่ทำให้เป็นไข้หวัดใหญ่หรือสมองอักเสบแต่ถูกดัดแปลงพันธุกรรมให้รุนแรงมากขึ้นสรุปได้ว่าสมองของไทม์ติดเชื้อไวรัสและเกรซที่บุกเข้ามายังห้องวินิจฉัยโดยการแย่งกุญแจจากคุณหมอเพื่อมาดูคอมพิวเตอร์ในห้องวินิจฉัยและทำให้พวกเขาทั้งคู่ได้รู้ความจริงว่าไทม์เป็นอะไรและดูเหมือนว่ามิใช่แค่ไทม์ที่ได้รับเชื้อนั้นเพื่อนร่วมห้องของเขาทุกคนได้รับเชื้อด้วยเช่นกันและจู่ๆเติร์ดก็มีอาการปวดหัวอย่างรุนแรงตามไปอีกคนตอนนี้ปุนสรุปได้ว่าเชื้อไวรัสถูกดัดแปลงพันธุกรรมเพื่อเข้าไปยังสมองของคนที่มีเซลล์กิฟต์อาการคนที่เป็นไม่ต่างอะไรจากอาการคนที่เป็นไข้สมองอักเสบจะมีอาการปวดหัวอย่างรุนแรงเป็นไข้อาเจียนสมองเสื่อมสมรรถภาพอาจจะร้ายแรงไปถึงสมองเสื่อมและถึงขั้นเสียชีวิตตอนนี้พวกเขาสรุปได้ว่ามีคนขโมยเชื้อไวรัสนี้จากห้องของครูดาลินและทำให้เชื้อไวรัสแพร่ระบาดระหว่างที่เพื่อนๆต่างพูดคุยกันด้วยความเคร่งเครียดด้วยเหตุที่เชื้อไวรัสแพร่ระบาดชายคนหนึ่งจากกลุ่มได้เดินออกมาคนคนนั้นก็คือกรและกรก็ได้ไปหยิบยาตัวนั้นดูเหมือนว่ากลุ่ม Anti Gifted จะทำงานด้วยกันกับกรเพราะเขาคิดว่าเขาคือฮีโร่ตัวจริงและ EP ที่ 4 ก็ได้จบลงเป็นยังไงบ้างครับสำหรับตอนนี้เช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย